โค้ชมีช่องชื่อช่องแล้วก็ลิงก์ให้พวกคุณไปดูกันต่อ ถ้าพวกคุณดูภาษาอังกฤษกันได้นะคะ ฟังภาษาอังกฤษได้ไปดูเลย คนนี้ชื่อวิกตอเรีย เขาพูดไปเขาก็แบบเหมือนแบบสะอื้นไปตลอดเลยนะคะ คนนี้ เอ่อ พวกนี้ถูกค้าไปให้คนที่มีชื่อเสียงในโลกนี้กันทั้งนั้นเลยค่ะ ลองไปฟังนะ แล้วที่อะไรที่น่าแบบหดหู่อย่างมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าคนที่จับเธอไปค้าทางด้านนั้นนะคะ ก็คือแม่ของเธอเอง ซึ่งตรงนี้แหละโค้ชอยากจะมาบอกให้พวกเราว่า mind control มันมีจริง หลายคนฟังดูก็ว่าแม่เนี่ยนะทำได้ลงคอได้อย่างไร คือแม่เขาก็โดน control mind control อยู่ ไม่งั้นจะมีแม่ที่ไหนที่ทำกับลูกลงคอได้แบบนี้ถูกไหม แล้วมันไม่ใช่มีเคสของวิกตอเรียเคสเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยเขียนไว้ตรงนี้นะคะว่า คือเขาถูกค้าด้วยแม่ของเขาเอง โอเค ต่อมานะคะ มีเคสนี้อีก คนนี้ คนนี้คนก็ดูเป็นจำนวนเยอะมาก นี่คือหน้าจอนี้โค้ชแคปมาเมื่อวานนี้ วันที่ เก้า เมษายน เพราะฉะนั้นจำนวนยอดวิวขณะนี้ เผื่อคุณมาดูย้อนหลังนะ คนนี้นะคะ ตอนนี้เขาเขียนหนังสือ แล้วคนพวกนี้รอดมาได้น่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คุณต้องไปฟังตอนจบของเขา คนนี้ก็โดน human trafficking เช่นกัน คนนี้สวยอะ สวยสวยมากเลย คายารา เธอเขียนหนังสือ เธอไปพบกับ พูดง่ายๆ เธอไปพบกับ เอ่อ ทางด้าน spiritual ตอนนี้เธอมาเป็น healer แล้วก็มาเป็นครูสอนทางด้านจิตวิญญาณ เธอเขียนหนังสือออกมา เรื่อง เอ่อ สเฟีย อะไรสักอย่างโค้ชจำชื่อหนังสือไม่ได้แล้วนะคะ ยังไม่ได้อ่านหนังสือของเธอ แต่ว่าโค้ชดูคลิปนี้จบแล้ว น่าสนใจมาก แล้วก็มาดูคนนี้อีก คนนี้ชื่อ แคทซี่ โอไบรอัน ตอนนี้คนรู้จักเธอมากขึ้น เพราะว่าเธอออกมาเปิดเผยเป็นเวลา สามสิบห้า ปีแล้ว แต่เราเพิ่งรู้จักเธอกัน มันอาจจะถึงเวลาแล้วไง เพราะว่าแต่ก่อนโค้ชไม่สนใจเรื่องพวกนี้ค่ะ เราจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องที่ไปทางบวก แล้วก็นั่งสมาธิ ascension เลื่อนระดับจิตวิญญาณไปมิติที่ห้า เราจะไม่สนใจเรื่องอะไรที่แบบพวกอย่างนี้ จะไม่ฉุดความรู้สึกของเราลง แต่พอ พอโค้ชศึกษาไปพักหนึ่ง ถึงได้รู้ว่าการตื่นรู้จริงๆ มันจะต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ ไม่ ไม่ใช่ในจักรวาล ในโลกนี้นะคะ เอาในโลกนี้ก่อน ดีไหม ทีนี้คนนี้นะคะ เธอรอดชีวิตออกมาได้ เธอบอกว่าเธอพยายามเปิดเผยมา สามสิบห้า ปีแล้ว ไปดูนะคะ แคทตี้ โอไบรอัน แล้วคลิปนี้ที่เธอให้สัมภาษณ์กับช่อง Age of Truth ที วี โค้ชต้องขอให้เครดิตนี้นะคะ ช่องนี้โค้ชติดตามมานานมากแล้ว แต่ไม่เคยเอามาพูดสักทีนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่องนี้นะคะ Age of Truth ที วี Lucas Alexander เป็นคนสัมภาษณ์เธอ แล้วเธอพูดชื่อด้วยว่าเธอถูกขายให้ใครและใครเป็นคนขอขอเธอ เธอ เธอกล้าพูดนะคะ โค้ชยังไม่กล้าพูดในไลฟ์สดนี้เลยนะ ซึ่งคนที่กระทำขอขอเธอเป็นกลุ่มคนเดียวกันผู้นำประเทศ เหมือนกันกับที่อาลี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 คาร์เตอร์เจอเช่นกัน อย่างชัดเจนมาก ซึ่งคนถามก็บอกว่า you ไม่กลัวเหรอ you พูดขนาดนี้ คือเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เขาแก่แล้วตอนนี้ ถ้าเขาไม่ทำสิ่งนี้นะคะ เราก็ไม่เคยรู้กันเลยว่ามันมีจริง นี่แหละค่ะ ประธานาธิบดีคนเก่าๆ เนาะ คุณไปดูชื่อนะ เมื่อกี้ที่โค้ชขีดค่าไว้นะคะ คนนี้พูดเลยเช่นกัน ซึ่งคนนี้นะคะ เขาบอกว่าคนที่เขายังไม่เคยเจอก็คือทรัมป์ โอเค แล้วมีอีกคนนึงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวฟังต่อไปนะคะ คนนี้เขาบอกว่าเขาหวังว่าทรัมป์จะช่วย ช่วยเรื่องของ human trafficking เดี๋ยวดูต่อไปว่าตกลงทรัมป์เอ้ยดีจริงไม่จริงเอ้ยตอนนี้มันเกิดการประท้วงกันขนาดนี้ เราฟังไว้ก่อนยังไม่ตัดสินอะไรนะ ต่อมานะคะ นี่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างหลายคนนะ คนนี้นะคะ Amazing อย่างมาก เธอต่อสู้กับเสียงสารพัด คือคนพวกเนี้ยเขาผ่านขบวนการ healing ตัวเองแล้วระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่าจู่ๆแบบว่าออกมาได้ง่ายๆอย่างนี้นะคะ คือ คือมานั่งพูดว่าฉันเนี่ยนะโดนกระทำขอขอโดนขายมา ขาย เอส อี เอ็กซ์ มาตั้งแต่เด็ก โดนกระทำด้วยใครบ้าง โดนกี่ครั้ง โดนอะไรมั่ง คือเขาถูกโดนประจาน จะมาประจานตัวเองทำไม ถูกไหม คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าหลายคนนะ ก็บอกว่า เฮ้ย เรื่องนี้แต่งขึ้นมาเองหรือเปล่า คือมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเกินกว่าจิตของมนุษย์ที่จะรับได้ มันก็เลยแอนตี้ไง เข้าใจไหมคะ คนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาถูก เอส อี เอ็กซ์ trafficking ด้วยแม่ของเขาเอง คือเราเคยคิดนะคะว่ามันมีคนแบบนี้อยู่ในโลกด้วยเหรอ แต่ก่อนเราไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าแม่ของเขา คนนี้ค่ะ แม่ของเขาก็ถูก mind control เช่นกัน คือแม่ทำไปโดยที่ แม่ก็ไม่รู้ตัวถูกไหม ประเด็นวันนี้นะคะ โค้ชจะมาให้พวกคุณดูว่า เอ็ม เค Mind Control มันมีจริง แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ เธอถูกขายตัวไปตั้งแต่ตอนอายุ เก้า ขวบ หรือก่อน เก้า ขวบ แต่ตอนพีคสุดๆเลยก็คือแบบ เก้า ขวบ สิบ ขวบ ถ้าดูภาพนะคะ เธอน่ารักมาก เธอเล่าอันละเอียดมาก โค้ชไม่ลงรายละเอียดของเธอในคลิปนี้ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ Alandra ซึ่งคนนี้นะคะ แอนนาเก ลูคัส เขาก็สัมภาษณ์ Alandra เช่นกัน แล้ว แอนนาเก ตอนนี้มาช่วยเหลือผู้หญิง ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายที่โดนกระทำแล้วก็โดนขายแบบนี้แล้วรอดออกมาได้ พวกนี้นะคะจะต้องมา heal ตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายมากที่โดนกระทำอะไรที่แบบถ้าคุณได้ฟังนะ คุณจะบอกว่าเขาอยู่ได้ยังไง เขาอยู่ได้ยังไง ถ้าโดนขนาดนี้ วันนี้นะคะ เรื่องของคุณ ถ้าคุณเจอเรื่องสึกหนักขนาดไหนก็ตามนะ คุณมาเจอฟังเรื่องของพวกคนพวกนี้นะ เรื่องของคุณเนี่ยจิ๊บจอยไปเลยค่ะ มันจะทำให้คุณมีกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ได้นะคะ คุณฟังเรื่องของคนพวกนี้นะ คนนี้เขาก็มาเขียนหนังสือ แล้วคนก็มาว่าเขานะ โอ้มาขายหนังสือ แล้วจะให้เขามีชีวิตอยู่ได้ยังไงคะ ในเมื่อเขาหลุดออกมาได้ นี่ก็บุญแล้ว แล้วนี่เขามาทำอย่างถูกต้องด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยการเขียนหนังสือเรื่องราวของเขา แล้วเขาก็ขายเพื่อที่จะเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง คุณลองคิดดูสิคะ ยังมีคนแบบคิดอย่างนี้ว่า โอ้ที่แท้เขามาขายหนังสือ พวกฝรั่งน่ะมาคอมเมนต์กันแบบเนี้ย หลายคนเข้าใจเขาว่าพวกเราควรจะ support เขา นี่เป็นการซ้ำเติมแบบอีกอีกอย่างหนึ่งนะ แบบเขาอุตส่าห์มาเล่าเรื่องราวบอกความลับขนาดนี้ยังไม่พอมาว่าเขาขายหนังสืออีก ถ้าเขาไม่ขายหนังสือเขาจะไปทำอะไรอ่ะ เขาจะมีเงินเลี้ยงตัวเองได้อย่างไรอ่ะ ลองคิดดูสิ คนเนี้ยนะคะ โค้ชถึงอยากให้พวกคุณดูพวกนี้แล้วก็วิเคราะห์ใช้วิจารณญาณของคุณนะคะ ว่าโลกเนี้ยเราจะต้องอยู่ด้วยความรักความเมตตา เห็นใจผู้อื่นกัน โค้ชขอบคุณคนพวกนี้อย่างมากที่เอาความจริงแล้วก็กล้ามาเปิดเผยค่ะ มาดูต่อนะคะ อีกคนหนึ่ง คนนี้ซึ่งเราจะคุยกันเรื่องของคนนี้ ตั้งแต่ฟังมาทั้งหมดนะ คนนี้นะคะ โค้ชคิดว่ามีข้อมูลมากแล้วก็ละเอียดมากๆเลย ทุกคนละเอียดหมดเลยนะ แต่คนนี้มีอะไรที่แบบสุดยอดมาก เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องต่างดาวด้วย คนอื่นเนี่ยที่ฟังมายังไม่เกี่ยวกับพวก Reptilian แต่คนนี้เขาได้เจอกับ Reptilian โดยตรง คือ Alandra Markman เดี๋ยวโค้ชจะเริ่มเล่าให้ฟังเหรอคะ มาถึงตรงนี้แล้ว คอมเมนต์กันมาพวกคุณรู้สึกอย่างไร